เชื่อว่าปีนี้ตลาดน่าจะกลับมาโตค่อนข้างเยอะนะครับเราน่าจะเห็นการเติบโตตัวเลข2หลักขึ้นไป ถ้านับเป็นปีก็เรียกว่าในรอบ2ปีครึ่ง3ปีถ้านับปีเต็มๆก็ในรอบ3ปีแล้วกัน หลังจากที่ความวิตกกังวลเรื่องโควิด -19 นะครับลดลงรวมถึงการกลับมาใช้ชีวิตตามปกติของคนทั่วไปทำให้ตลาดกล้องเนี่ยก็ได้รับผลปัจจัยบวกไปด้วยนะครับก็กลับมามีความคึกคักมันมีการเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับมีกิจกรรมครอบครัวมีอีเวนต์อะไรต่างๆที่ให้ผู้คนไปร่วมจอยมากขึ้นทาง Nikon เองก็เชื่อมั่นว่าตลาดเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงปลายปีซึ่งน่าจะมีความคึกคักมากกว่าเดิมด้วยครับ